น้าโย่งพร้อมบวก ท้าชกทิดสมปอง เผยกติกาสุดโหด ฟิตร่างกายรอ มั่นใจชนะ นักแสดงตลกรุ่นใหญ่ โย่งเชิญยิ้ม เกิดอาการคันไม้คันมือ ร่างกายพร้อมปะทะมาก โดยล่าสุดท้าชกทิดสมปอง เผยกติกาสุดโหด โดยน้าโย่งเปิดใจกับข่าวสดบันเทิงออนไลน์ ถึงเหตุผลที่ท้าชกทิดสมปองครั้งนี้ว่า ท้าทิดศึกใหม่ชกหน่อย ร่างกายมันต้องการปะทะ ไม่อยากให้เครียดกันครับ หลังจากโพสต์ไปแล้วก็มีคนส่งนวมมาให้ บอกท่านทิดสมปองด้วยว่า นวมไม่ต้อง กางเกงไม่ต้อง ผมมีแล้ว เตรียมให้พร้อมแล้ว กางเกงมวย และนวมที่จะใช้ชกเนี่ยเตรียมไว้แล้ว ซึ่งน้าโย่งเผยถึงกติกาในการชกครั้งนี้ด้วยว่า ต่อยแค่สามยกนะ เพราะว่ากำลังไม่ค่อยดี เอาแค่สามยกพอ เฉลี่ยเป็นยกละหมื่น ถ้าหากว่าผมน็อกได้ภายในยกเดียว ก็ถือว่าจ่ายแค่หมื่นเดียว ถ้าเผลอมาต่อยโดนผม ผมเอาหมัดละ ห้าพัน จ่ายผมเลย มั่นใจว่าชนะแน่ ไม่กลัวครับ ไม่กลัวเลย ยังมีกำลังอยู่ เมื่อเช้ายังลุกไปห้องพระไหวอยู่ เราก็เดินบ้าง แต่ไม่ได้ออกกำลังกายจนเหงื่อท่วม ปกติก็ทำงานได้เคลื่อนไหวไปบ้าง บางคนก็เชียร์ทิดสมปอง บางคนก็เชียร์น้าโย่ง บางคนก็ยังงงๆอยู่ มวยอะไรเนี่ยคือตั้งแต่ที่ท่านศึกมายังไม่ได้คุยกันเลย โพสต์ไปหาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเห็นโพสต์หรือยัง ก็ยังไม่ได้คุยกัน เห็นเขามีคนคุยอยู่แล้ว ทิดสมปองจะมีเวลามาชกกับผมเหรอ ตอนนี้ทิดคิวทองเหลือเกิน จะให้ผมตามไปชกที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าออกค่ารถให้ผมนะ เหงามือก็เลยอยากจะชกกับทิดสมปอง ไม่กลัว รอนวมอยู่ ยังไงทิดสมปองก็ดูหน้าเฟซบุ๊กน้าโย่งแล้วกันนะว่า กติกาที่น้าโย่งท้าชกเป็นยังไง แล้วถ้าตกลงปลงใจก็ยินดีครับ ตอนนี้มีกางเกงมาให้แล้ว มีนวมให้แล้ว มีสปอนเซอร์แล้ว ถ้าหากว่าจะสู้ก็ติดต่อมาได้ แต่น้าโย่งพร้อมสู้อยู่แล้วครับแต่ดูกติกาให้ดีนะครับ จะรับได้ไหม กับกติกาของน้าโย่ง มันโหดไปหรือเปล่า จะโหดเกินไปสำหรับทิดสมปองไหม ลองพิจารณาดูครับ ก็ต้องฟิตร่างกายกันหน่อยละครับ โดยย้ำกติกาทิ้งท้ายว่า สำหรับค่าตัวผม ทิดปองต้องจ่ายผม สามหมื่น ไม่ต้องโอน จ่ายเงินสด ถ้าชกกันภายใต้กติกา ข้อที่หนึ่งก่อนชกต้องจ่ายเงินสด สามหมื่น บาท ข้อที่สองเราจะต่อยกันสามยก เฉลี่ยเป็นยกละหมื่น แต่ถ้าหากว่าทิดสมปองน็อกผมได้ภายในยกเดียวก็จ่ายแค่หมื่นเดียว ข้อสามผมนึกไม่ออก ข้อสี่ห้ามชกโดนตัวซึ่งกันและกัน แต่ถ้าทิดสมปองเผลอมาชกโดนเนื้อตัวผม ผมคิดหมัดละ ห้าพัน หลังจากจบเกมเรากอดกันได้ แต่ว่าต้องใส่แมส เพราะว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่กำลังมา ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ พร้อมเสมอ ทิดสมปองสนใจเปล่า ตั้งแต่วันนี้ผมจะฟิตรอคุณนะ ทิดปอง น้าโย่งเชิญยิ้มกล่าว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ